วันนี้ก็ จะเฉลยปมต่างด้าว ที่วันนั้นตอนอยู่ตรง ปทุมหรือ แถวที่ว่าราม นะไม่บอกซอยแล้วกันเป็นราม แต่ว่ามันจะไปแถวใกล้ๆมีและพูดง่ายๆก็คือ สุดและเส้นสุขาสามมาบอกได้แค่นี้ ไอตอนที่อยู่ปทุมรู้ไหมไอพวกนั้นมันดิวว่ายังไง พวกแกสามคนเดสมอลเล่แล้วก็ ไม่ต้องอยู่ตรงนี้อีกเลย แล้วก็บ้านมันยึดไป ถามจริง นี่เขาเรียกดิวหรือเขาเรียกบังคับเนี่ย พม่าหรือใครเนี่ยอันนี้เขาเรียกโจรมาปล้น ถ้าอยากได้บ้านคุยดีๆ พูดดีๆ เช่นว่าขอเดินผ่านได้ไหม หรือว่าว่างๆก็มาเยี่ยมตรงนี้บ้างได้ไหม หรือว่าคุยปกติเอาแบบคนปกติเขาคุยกัน มีไหม ไม่มีอันนี้ <coughs> คือตรงปทุม โหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์มนาแล้วมันบอกว่าถ้าไม่ยอมโดน โซเดมาคอมหรือ ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าท่าหมา ถ้าไม่ยอมโดนท่านี้มันก็ จะจัดการทั้งตระกูลถามจริงครับ ท่าธรรมดาก็แย่แล้วยังไปโดนท่าหมาอีกบ้าหรือเปล่า ไอ้นี่แม่งก็วิปริตจิตใจทำด้วยอะไร ดูมันอันนี้เขาไม่เรียกการดิวเขาเรียกหื่นกามโรคจิตฆาตกรบ้ากาม เสร็จแล้วอันนี้ปมข้อ2พอมันไล่จากปทุมใช่ไหม เสร็จแล้วเราไม่มีที่ไประหกระเหเร่ร่อนยิ่งกว่าคนพเนจร นะบ้านแตกสลายขาดตอนนั้น เสร็จแล้วเนี่ย ไปอยู่ตรงรามแถวสุขาภิบาล3ค่าเช่า ประมาณ 5,000 นะ คือตรงนั้นเขาก็ใจดีอุตส่าห์ให้แต่ว่ามันมีไอ้พวกต่างด้าว ที่อยู่นานแล้ว นิสัยไม่ดีมาคอยคุมเชิงอยู่แถวนั้น ไอ้คนแถวนั้นทั้งหมดต้องเชื่อฟังมัน เพราะมันรวยสุด เห็นมันโม้นะ ใช้คำว่าโม้ เห็นมันโม้บอกมันได้รางวัลที่1 10 ใบทุกงวด ถึงขั้น10 ใบถึง100 ใบแม่เจ้าได้ที่600 ล้านตลอดเวลา ก็เลยถามจริงครับ นักเลงคุมซอยเป็นต่างด้าว ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนให้ทำไมครับ แล้วมันบอกว่า อยากจอยกรุ๊ปเหรอร่วมแก๊งเหรอ เสนอทำท่าต่างๆ ถามจริงครับ ไอ้ท่าหมานี่มาอีกแล้วเหรอครับเนี่ย ตามมาจากโน่นมาถึงนี่ โอ้โห นี่ก็เกินไป ส่วนในผู้ชายมาโดนล่อประตูหลัง ถามจริงครับ ไอ้นี่มันเป็นเกย์หรือเปล่า เล่นทำไมครับ ไม่มีประโยชน์นะครับเนี่ย แหม อย่างนี้นี่ ขี้คล่องเลยครับ ลื่นเลย ไม่ต้องใช้ยาระบายแต่อย่างใด แหม ลื่นขนาดนี้ ยิ่งกว่าน้ำมันหล่อลื่นนะเนี่ย โอ้โห โถทำไปได้ หน้าคนนั้นขึ้นมาเลยแบบ ทำไปได้ แหม ประตูหลัง คิดได้ไงนี่ อีกถ้าเป็นผู้หญิงเอาเล่นข้างหน้า แหมท่าต่างๆ แล้วก็ชอบทำท่าพิลึกกึกกืออย่างเช่นท่าหมา แหมคิดได้ไงนี่โถทำไปได้ อันนี้เขาไม่เรียกการดิวหรือการแบบว่าคุยกันปกตินะ เรามาเข้าเรื่องสักทีแม้ไปพูดเรื่องท่ายากๆ ไม่ต้อง ต่างด้าวดิวไม่เป็นหรือเขาเรียกว่าคุยไม่เป็น อยากจอยกรุ๊ปทำไง คุยดีๆ พูดดีๆ ก็มีฝ่ายที่ว่าสนับสนุนและเป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง แต่มันไม่เอาทำไงได้โถท่ายากหวาดเสียวประตูเฉพาะประตูหลังแม้เสียวสุดเลย น่ากลัวจริงๆถ้าทำไปปุ๊บทีนี้ไม่ต้องเบ่งแล้ว ทันทีเลยออกเลย อั้นก็ไม่ได้ด้วย เพราะมันลื่นเนี่ยข้อต่อมาเรื่องนามสกุลเรื่องอะไรที่มันโม้มันนักหนา เจ้าของนามสกุลเป็นคนไทยอยู่นานแล้วตั้งแต่รุ่นอาม่ารุ่นพ่อรุ่นแม่จนมารุ่นปกติ ถามจริงครับ <coughs> ถ้าอยากได้จริงๆ ลูกสาวสักคนส่งมาให้ผู้ชายจัดการมันได้ไหมครับนามสกุลเห็นไหมครับ แล้วไม่พอบอกเรื่องขนาดแถมให้ด้วย ขนาดไม่ให้ทำไม่ทำก็ช่างแม่งอ๋อลืมไปขนาดไม่ให้มันก็เลยทำไม่ได้โธ่น่าสงสารจริงๆแหมเรานี่ ผ่านมากี่คนเนี่ยแหมทำไปได้ ผ่านมาเยอะก็เลยเห็นว่าขนาดมันไม่ตรงกับรูโธ่นึกอันนี้ไส้กรอกนะครับ ขนมปังใหญ่เกินก็ใส่ไม่ได้นะโถทำไปได้ คิดแต่เรื่องลามกจกกระเปดอย่างเดียวนี่ครับเฒ่าแก่ทั้งหลายก็ต้องให้ความยุติธรรมด้วยว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันบ้า มันจะเล่นประตูหน้าประตูหลังอย่างเดียว แล้วไม่มีการคุยเรื่องอื่นนะ ถ้าในกรณีที่ว่าไปเจอลูกสมุนต่างด้าว ลูกสมุนต่างด้าวเนี่ยมันพูดว่า ไม่ยังโซเดมาคอม ท่ายากๆไม่พอมีอะไรครับ มันใช้งานจิกบาล ส่งเราไปขายของ แล้วไงต่อครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็ให้เราเนี่ยข้าวจานเดียวต่อวัน ถามจริงครับ นั่นคนนะครับ ไม่ใช่พระไปกินมื้อเดียวแหม ผมนี่ยกมือไหว้เลยทีเดียว โอ้โห พร้อมโกนหัวแล้ว โอ้โห นี่เป็นอะไรกันเนี่ย เราเลยถามต่อไปว่า ไหนๆพูดขนาดนี้แล้ว ข้าวจานเดียวนั่นคืออะไร ข้าวใส่ผัก โอ้โห ทำขนาดนี้บวชเลยครับ นะ โอ้โห เรานี่ พร้อมนิพพานเลยนะนี่ โอ้โห ข้าวใส่ผักแล้วมื้อเดียวแหม นึกว่าอยู่สำนักหรือว่าอยู่วัดแหม เล่นเอาสก๊อปในหนังมาทั้งดุ้นเลย วิตามินสูงเชียว โอ้โห ทีนี้ข้อต่อมาเรื่องที่มันไล่ล่านะ เพราะเรื่องติงต้องจากฝั่งปทุม ที่ว่าเรื่องขี้เรื่องเยี่ยว ถามจริงครับ ห้องน้ำหรือตรงไหน ใครให้คุณไปดมครับ นะ คนวันๆจะมุดอยู่แต่ในห้องน้ำแล้วก็เข้าไปดม ห้องน้ำไปห้องน้ำมัน ถามจริงครับ ต่อให้เป็นคนที่สร้าง เวลาคุณเดินท่อมันเป็นคนละท่ออยู่แล้วนะ และห้องน้ำคนละห้อง มันเป็นไปได้ไงครับ ที่มันจะเหม็น และก็ตรงห้องน้ำนั้นมันไม่ได้ติดกัน ถ้าห้องน้ำติดกันบ่อพักติดกันยังให้อภัยนะครับแหม ไอเรานี่ก็ไปหลงกลเขาในห้องน้ำอะไรต่ออะไร โอ้โหทำขนาดนี้ไปเล่นที่บ้านไหมครับแหมทำไปได้โถเรานี่ มุกเยอะนะหาเรื่องชาวบ้าน ถ้าจะฟังความสักคนหนึ่งฟังให้ครบสองด้านว่ามันเนี่ย ไปโดนอะไรมา มันจะโดนยึดบ้านจะมันอะไรทำไมไม่พูดดีๆ ไม่ขอดีๆ แต่แรก จะได้คนทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งอะไร ไปเป็นพวก อันนี้เขาไม่ได้เรียกเพิ่มพวกครับเขาเรียกเพิ่มศัตรูนะแม้เรานี่ เป็นคนมิตรเยอะนะ มิจฉาชีพ สุดยอดจริงๆโถทำไปได้ กล้าเล่นนะเรา แล้วคิดสภาพผู้หญิงในบ้านก็มีแต่แม่แก่ๆแล้วไอ้นั่นมันก็ไปหื่นกามกับคนแก่ โอ้โห จะเล่นวัตถุโบราณกันแล้ว ไอ้นี่มันไม่ธรรมดานะนี่เล่นทรงเจ๊กันแล้ว โอ้โห อันนี้เล่นทรงอาม่าเลยแล้วเนี่ย โอ้โห my god โอ้โห ไม่ธรรมดานะนี่ โอ้โห อันนั้นวัตถุโบราณนะนี่อะไรเนี่ย ดึกดำบรรพ์ <laughs> เออ เล่นดึกดำบรรพ์เลย My God โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลยครับ เล่นขนาดนี้ แนะนำไปเล่นที่บ้านนะครับ แหม ทำไปได้ แหม ฝั่งผู้ชมนี่ฮาลงไปนอนกลิ้งแล้ว เล่นขนาดนี้ไปเล่นที่บ้านไหมครับ แหม เรานี่ ดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ โอ้โห เล่นไปได้ เรานี่ไม่ธรรมดา ทีนี้เราก็เข้าใจหมดแล้วว่าไอ้พวกนิสัยไม่ดีมันคิดอะไรบ้าๆบอๆ แล้วก็เจรจาไม่เป็นนะ เออ เป็นการเจรจาที่สุดยอดจริงๆ ทั้งท่าหมาทั้งดึกดำบรรพ์ แหม เล่นไปได้ ติงต๊องจริงๆ